สวัสดี เช้าวันที่ สิบสาม เมษายน สวัสดีวันสงกรานต์ สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดีค่ะ ชีวิตและการเดินทาง อยากเฮ็ดอยากกินจ้าเพื่อนๆจ๋า วันนี้สุกัญญาก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศสวยๆงามๆในวันที่ สิบสาม เมษายน หรือวันสงกรานต์ไทยเรานะคะ และสุกัญญาก็อย่างว่าละค่ะ ชีวิตและการเดินทาง อยากเฮ็ดอยากกินนะจ๊ะนะ สุกัญญาก็ไม่กินก็เดินทางนี่แหละค่ะ แล้วสุกัญญาก็ชอบดอกไม้สีม่วงมากเลยนะคะ สีสวยงาม สวยไหมคะเพื่อนๆดูสิคะวิวข้างหลังก็สวยมากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันดี สุกัญญาก็เลยพาเพื่อนๆมาชมวิวสวยๆดอกไม้งามๆนะคะ ยังไงยังไงก็วันสงกรานต์นี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน จงมีความสุข คิดคิดสิ่งใดก็สมให้ใจปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอให้ครอบครัวมีความสุข เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการเงินและชีวิตครอบครัวนะคะ สุกัญญาก็ชอบมากเลยค่ะ ดอกไม้ สีนี้นะคะก็จะเดินกลับไปกลับมาดูต้นไม้ก็สวยเห็นไหมคะ ต้นไม้ก็สวยค่ะ ดูสิใบเขาก็จะ ดูสิเหมือนต้นไทรเลยเนาะเหมือนต้นไทรไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรนะคะ ดูสวยมากๆเลยค่ะ วิวก็สวยก็งาม ดอกไม้ก็สวยก็งาม คนอย่างสุกัญญาก็ไม่พลาดละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากดูโฆษณาท้ายคลิปให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เช้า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 